สบายดีพี่น้อง บ่าวแทนมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่อมหมูอ่อมหมูพี่น้อง ขั้นตอนที่หนึ่งเลยล้างชิ้นหมูสะอาดเรียบร้อย เอามาหั่นพี่น้อง หั่นเลยนี่ หั่นชิ้นหมูพี่น้องหั่นชิ้นหมูสิออมออมออม แล้วแต่มักเฮ็ดตอนน้อยตอนใหญ่เฮ็ดเอาเลย หลังจากนั้นหลังจากเราหั่นแล้ว ตัดต่อไปใส่ตัวหั่นเลยเด้อ พี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องหลังจากเราซอยหมูเสร็จเรียบร้อยนี่ แล้วแต่มักขนาดไอ้ขนาดมันมัก ตอนน้อยตอนน้อยตอนใหญ่นะพี่น้อง นี่ เฮาก็สิ ล้างหัวล้างผักอะไรกะ อันนั้นหัวชิงไข่พี่น้อง เอาเฮ้ย เอาไว้ เอาไปสิล้างผัก พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ เก็บเอาผักธรรมชาติเลยพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าผักหยังเนี่ย ครบสุด หลังจากเราล้างผักแล้วเรียบร้อยเนาะ ป่านนี้เฮาสิไปแกงกันไปพี่น้องไปแกงกันไป ฮอดขั้นตอนแกงพี่น้อง ต่อไป ใส่นี่ก่อนเลย หัวสิงไข่ก่อนหมูเลยต่อไปกับข้าวเบื่อพี่น้องข้าวเบื่อ ขลุ่นขลุ่นมันแตกเลย มันเลยมันเป็นก้อน เป็นก้อน ป้าให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง เขาจังมาแกง บัดนี้ต่อไปพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนนี่นี่นี่เห็นบ่ใบมะขามอ่อนใส่ลงไปเลยเออ ผักเนี่ยเอาไว้ทีหลัง มีผัก สาวตูเลยกะ ผักอีตูนะพี่น้องผักชาวตู <laughs> แต่ก็มีหลายผักกันแหละ เออแล้วก็จิ้นหมูนี่ใส่ลงไปเลยน้ำมันเดือดเลยพี่น้อง จิ้นหมู ใส่ไปขลนขลนขลน บานนี้ บานนี้มาใส่เครื่องปรุงพี่น้อง สิมีหัวอาหาร หัวอาหารก็คือ แซ่บๆเลยพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพอใส่แบบนี้ ใส่ไปก่อนเลย ผักเมียนลงทีหลังพี่น้อง เอา แล้วแต่คนหมักเด้อนี่เด้อบ่แทนใส่น้ำตาลหน่อยนึงมันสิได้นัวหวานๆหน่อยนึง นี่ทีเด็ด น้ำปลาแดก น้ำปลาน้ำปลา นี่ใส่ลายแซ่บลายคือกันอันนี้กะ ฮ่าหมักคือหยังนัวๆนี่ บัดนี้พี่น้องรอให้ ซีนหมูสุกบัดนี้เราจะสิมาใส่ผักเลยกะ แล้วเลยพี่น้อง มาพี่น้องมานี่สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สิใส่ผักเลยนะนี่ขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้องเลย สุกแล้วนี่ ใส่ผักชาวตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันจังหอม อืมเอาไปยิกแบบนี้ ผู้นำเดือดได้ใจเองลีทิมพึกลงเลยบาดนี้ พักหยังแน่ขลุ่นขลุ่นขลุ่นใส่กันบาดนี้ เป็นตะกินหมูเป็นตะกินกันแล้วแต่ผู้หมักเลยพี่น้องเลย พักหาเราเก็บเอาแคมพังนี่เลยพี่น้องเนี่ย อืมปล่อยแบบ ปล่อยผมใช้เวลาก่อนจักหน่อย แล้วก็สิได้ปิดแก๊ส เอาไปมาแล้วชำแกงเลยบาด ปิดแก๊สพี่น้อง เป็นได สีมือบ่แทนเห็ดเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้อง เขาเบื่อใส่เขาเบื่อหน่อยพุ่น ชิม เหมือนกัน สุดยอด ผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวแทนพร้อมเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวแทน เอาคลิปนี้เอาเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ สบายดี